จอกชุดนี้ราคาเป็นล้านนะพอ
ถ้าเอาออกมาเฉยๆครูก็รู้สิครับเสีย
พอก็หาวิธีเอาอะไรกันเลยไม่นั้นก็ยุบโรงเรียนเถอะ
ครูหวานเองก็อยากเข้าไปสอนโรงเรียนในเมืองไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะผอหนูจะช่วยผอเต็มที่เลยค่ะว่าแต่เรื่องที่เราคุยกัน
อ๋อ มันเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นาน มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่ไม่ต้องกังวล
ค่ะผอ
ขออนุญาตค่ะผอ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ว่ายังไงคุณแอน
หนูจะมาปรึกษาเรื่องแข่งขันเต้นค่ะผอโรงเรียนเราต้องไปแข่งเพื่อรักษาแชมป์ในเดือนหน้าค่ะ
ผู้ปกครองจะมาย้ายเด็กออกกันหมดแล้ว จะแข่งทำไมอีก เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน
ค่าใช้จ่ายพระอาจารย์กับเทศบาลออกให้โรงเรียนเราแทบไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ เอาว่าแต่ที่ทำเบิกไป
พอพอพอจะไปแข่งก็ไป เอาที่สบายใจ
ค่ะ
สู้ๆนะครับคุณแอนผมเป็นกำลังใจให้
เรื่องการแข่งขันของพวกเราคุณครูได้คุยกับผอ.เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆพร้อมกันไหมคะ
พร้อมค่ะ
วนิดามาเร็ว ปีนี้พวกเราจะไปรักษาแชมป์กันที่กรุงเทพยังไงคุณครูก็ขอให้พวกเราตั้งใจซ้อมให้เต็มที่นะคะ
หนูขอลาออกค่ะครู
อ้าวทำไมล่ะวนิดา
เหตุผลส่วนตัวค่ะ
โอเคค่ะปีนี้พวกเราช่วยกันคิดท่าเต้นใหม่ๆด้วยนะคะและคนที่จะไปแข่งเย็นนี้หลังเลิกเรียนเราเจอกันนะคะส่วนตอนนี้ได้เวลาเข้าเรียนแล้วพวกเราแยกย้ายกันไปเรียนได้แล้วค่ะ
นี่นี่นี่จะซ้อมไปทำไม เหนื่อยก็เหนื่อย แถมอีกไม่นานโรงเรียนก็จะยุบแล้ว
จริงเหรอนี้ ใครบอก
ครูหวานบอกเราเอง ถ้าใครลาออกเราจะให้ร้อยหนึ่ง
ทำแบบนั้นไม่ดีนะนี้ เรามีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น แถมอีกอย่าง ถ้าพวกเราไม่ทำเพื่อโรงเรียนแล้วใครจะทำ
เปลี่ยนใจก็บอกกันได้นะ โรงเรียนก็จะยุบแล้วจะเรียนไปทำไม
มันจะดีเหล่านี้
ดีสิสนุกจะตาย
เอ๊ะในกระเป๋าอะไรอ่ะ
ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจัดการเองมาเล่นไฟกัน
นี่พักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะ
อ้าวเธอสองคนไปไหนกันมา
พวกหนูท้องเสีย
เอาเอารีบไปกินข้าวค่ะ
ค่ะค่ะ หลบไปคนกำลังหิวข้าว
วนิดาไปต่อแถวเพื่อนเดี๋ยวนี้นะ
เด็กมันหิวข้าวมันจะอะไรนักหนา
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะแบบนี้เป็นแบบอย่างไม่ดีให้กับน้องๆนะคะ ไป
เฮ้ยอิ่มจัง ปาล์มเอาการบ้านมาลอกหน่อยดิ
ไม่ได้หรอกนี้คุณแอนบอกแล้วว่าไม่ควรลอกกันให้ตั้งใจเรียนและทบทวนเนื้อหาทุกวัน
ไม่ได้จริงเหรอ หรือจะให้เราบอกคุณแนนว่าเธอโกหกว่าท้องเสีย
เออเออครั้งเดียวนะ
คุณแอนยังตรวจการบ้านอีกเหรอ เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่โรงเรียนใหม่กันแล้ว
โรงเรียนคือบ้านหลังที่สองที่ที่สอนให้ทุกคนเป็นคนดี มามากินข้าวโรงเรียน มันอยากเรียนเลยครู ไม่นอนฟังโรงเรียนทุกคืน
ผู้ปกครองครับ โรงเรียนเราเด็กก็น้อยลง ครูก็ไม่ค่อยจะมี งบก็น้อย ย้ายลูกไปเรียนโรงเรียนในเมืองไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ดีนะคะ เห็นด้วยค่ะ เด็กเราจะได้ออกไปเรียนรู้ข้างนอกบ้างอะค่ะ
ไม่ดีนะคะผอ ถ้าเกิดว่าเด็กย้ายออกกันหมดเนี่ยโรงเรียนเราก็ถูกยุบสิคะผอพูดอย่างนี้ยดิฉันจะไปฟ้องเขตนะคะ
พี่หวาน พี่ทำแบบนี้พี่คิดดีแล้วใช่ไหม
เรื่องของฉัน เธอไม่ต้องมายุ่ง ฉันคิดดีแล้ว ไปวะนี่ดา
ท่านผอเขตครับ โรงเรียนเราเด็กก็น้อยลงทุกปี ครูก็ไม่เพียงพอ งบประมาณก็ไม่ค่อยมี ผมว่าเรายุบโรงเรียนดีกว่าครับ
ขออนุญาตค่ะ หนูกับวนิดามีเรื่องจะพูดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวนิดาค่ะ หนูเป็นเด็กไม่ดีค่ะ ทั้งโกหก ชอบแซงคิว เอาเปรียบเพื่อน ติดสินบน เจอของก็เอามาเป็นของตัวเอง ลอกการบ้าน ถ้าเพื่อนไม่ลอกก็จะข่มขู่เพื่อนค่ะ
เธอพูดอะไรของเธอวนิดา
หยุดก่อนท่านผอเดี๋ยวฟังนักเรียนกับคุณครูพูดให้จบซะก่อน
แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะ ว่าสิ่งที่หนูทำมันไม่ดี และโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของหนู อย่ายุบโรงเรียนหนูเลยนะคะ
เรามาชมคลิปลับกันนะคะ
จอกจุดนี้ราคารวมเป็นล้านนะพอ
ถ้าออกมาเฉยๆ ครูก็รู้สิครับเสีย
พอก็หาวิธีเอาแล้วกันเลยไม่นั้นก็หยุดโรงเรียนเถอะ
ครูหวานอยากย้ายใช่ไหม ผมมีทางออกให้คุณ คุณมาร่วมมือกับผมทำให้โรงเรียนนี้ถูกยุบ
มันจะดีเหรอคะผอ
ครูหวาน คุณเอาคลิปอะไรมาเปิด ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง ท่านผอเขตครับ ในคลิปไม่ใช่ผมนะครับ
อยู่ในนี้คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ผมแฝงตัวอยู่ที่นี่ เก็บข้อมูลคุณไว้หมดแล้ว